ดีครับนะ สวัสดีทุกคน เรื่องนี้นะ เมื่อก่อนบล็อกทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไม่ว่าจะเป็นไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร หลายช่องทางบล็อกหมดครับ ไม่ติดต่อ ไม่ให้พ่อติดต่อได้เลย เขาก็โอนเงินให้ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน แต่อีนี่บอกว่ามันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างนั้นอย่างนี้ในนิทานเรื่องนี้ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ อายปากหรือเปล่าที่ออกมาพูดแบบนี้ ถ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจริง จะไปเอาเงินกับมันทำไม ใช่ไหมล่ะ นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ในนิทานเรื่องนี้นะ นะครับ แล้วไปบล็อกทำไม ใครเป็นคนบอกครับ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังครับ พี่น้อง FC ถ้านะ ถ้าเป็นผู้ปกครองหรือเป็นแม่นะ ต้องบอกต้องสอนลูก ถึงพ่อแม่จะเลิกทางกันนะ พ่อก็คือพ่อนะ อย่าไปปิดบัง อย่าไปเกลียดพ่อนะ พ่อก็คือพ่อวันยังค่ำนะ ถ้าบอกถ้าสอน อันนี้บอกในทางที่ผิดจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อย่าไปรับโทรศัพท์นะ อย่าไปเอาเงินนะ เห็นไหมครับ ช่วงแรกๆ ลูกไปรอขึ้นรถอยู่บ้านหน้าบ้านตาแบบนี้ปุ๊บ พ่อจะเอาเงินให้ไม่เอา พ่อโทรไปไม่รับ คนเป็นพ่อมันน้อยใจไหมครับ คนผู้เป็นพ่อนี่น้อยใจไหมครับ พี่น้อง FC แล้วทำไมตอนนี้ถึงให้ลูกโทรมา แล้วมันก็ออกมาพูดนะครับ ใน 10 วันที่แล้วนะ
เห็นลูกกับพ่อเขาโทรหากันนะคะ เราก็ดีใจค่ะนะ FC ค่ะนะ พ่อก็เอารูปมาอวดด้วยค่ะ ว่าไปงานก้องห้วยลงห้วยไร่แหละค่ะนะ ก็มาอวดลูกค่ะ ได้ซองแดงด้วยนะคะนะ เห็นพ่อลูกคุยกันแล้วเราก็มีความสุขค่ะนะ เห็นเขากินอิ่ม เขาอยู่มีความสุข เราก็ดีใจค่ะ FC ค่ะนะ
เพิ่นว่าบัดนี้ พี่วีรยุทธ์สวัสดีครับ คำสาบานไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทำให้เจริญรุ่งเรือง อันนี้นะครับพี่น้อง FC แล้วทำไมนะครับถึงให้ลูกโทรมา เมื่อก่อนทำไมปิดกั้น อันนี้จะเล่าให้ฟังนะ อันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ พี่น้อง FC นะ อยากได้คืนหรือเปล่าครับพี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ <laughs> อยากได้คืนหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้แหละครับ มันเป็นยังไงครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ <laughs> มันเป็นจะไดเด้พี่น้อง ให้ลูกโทร พ่ออาจจะ อันนี้ก็จะเป็นไปได้เนาะ สายเลือดต้องปล่อยเขาคิดเอง ใช่ มันมีคนเสี้ยมอยู่ไงพี่ มีคนเสี้ยม มันมีคนบอกอยู่ ทำไมไม่บอก เออ พ่อก็คือพ่อวันยังค่ำนะ พ่อคือพ่อผู้ให้กำเนิดเรามา อย่าไปโกรธ อย่าไปเครียด อย่าไปแค้น ถ้าสอนดี ถ้าไม่มีอคตินะ มันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับพี่น้อง FC นะ เออ เห็นไหมล่ะ ตอนเรื่องแรกพูดแซะจนไม่มีชิ้นดี ใช่ ไม่มีชิ้นดีเลย FC ก็เห็นนะ FC ก็เห็น นี่แหละครับนะ FC นะครับ ไม่ว่าประชาชนคนทั่วโลกทั่วประเทศเขาเห็นหมดนะครับเนาะ เขาเห็นหมด ตอนนี้ก็ให้ลูกโทรมาหาแล้วครับ อยากคืนดีหรือเปล่า อยากคืนดีหรือเปล่านะ
โทรหาพ่อมึงดู โทรหาพ่อมึงดู โทรหามึงดู โทรหามึงดู โทรหาพ่อมึงดู พ่อเอ้ย แม่ก็คึดฮอดเจ้าอยู่เด้อ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ เป็นหยัง แซ่บอยู่บ่ กินข้าว กินกับหยัง กินกับก้อยลูกเอ้ย มื้อนี้
น่าจะให้ลูกนะพี่น้อง FC ตอนนี้นะ ความคิดของผมนะ ให้ลูกนี่นะ เป็นกาวใจให้ที่จะมาเชื่อมสัมพันธไมตรี จะให้กลับมาเซิงกันเหมือนเดิมนี่นะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเนาะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ก็พยายามที่กระแสะกระแสะเข้ามาแล้ว ให้ลูกเป็นคนคุยนะ ให้ลูกเป็นคนคุยนะ มันก็ฟังอยู่นั่นแหละครับพี่น้อง FC นะ <laughs> เออ ให้ลูกมันเป็นคนคุยนะครับ พี่น้อง FC เข้าใจไหม นั่นแหละคือแผนการของมันนะครับ พี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ เพราะไปไม่รอดไง คิดว่าเขาจะสำมะเลเทเมา เขาก็ยืนด้วยลำแข้งของเขาได้แล้ว เขาก็พูดว่าอะไร เขาเปรียบเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉา กิ่งก้านใบยังแตกยังไม่มากเลย โดนหักกิ่งหักก้าน ก็มี FC เนาะเข้ามาให้กำลังใจ รดน้ำพรวนดินทุกวันทุกวัน เขาก็มีกำลังใจ เขาก็มีกำลังใจนะครับ ที่จะต่อสู้นะครับ ดิ้นรนนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ ของเขาต่อไปนะ เขายืนด้วยลำแข้งของเขาได้นะ อีนี่เห็นไหมครับ มาดูถูกดูแคลนว่า เออ ถ้าไม่มีกู มึงไปไม่รอดแน่นอน มึงไปไม่รอดแน่นอน มึงต้องสำมะเลเทเมาอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหม เขาอยู่ด้วยตัวของเขาเอง เขาก็พูดว่า เออ อยากลบคำสบประมาทของคนนะ เขาจะยืนด้วยตัวเองให้ได้ เขาก็ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรของเขากินเองนะ เขาก็ทำคอนเทนต์เมาะๆแมะๆของเขาไปนะ แล้วมันต่างกับอีนี่นะครับ มันต่างอีนี่นะ เงินนะครับให้ลูกในนิทานเรื่องนี้ก็ให้ทุกเดือนทุกเดือนนะ การโอนให้แล้วต้องส่งสลิปให้ ส่งสลิปก็ต้องผ่านคนอื่นอีกทีนี้ ทำไมมันยากขนาดนั้นครับ ตอนนี้เพิ่งมาปลดบล็อก ปลดบล็อกไม่ว่าจะเป็นทาง Messenger ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ ไม่ว่าจะทางเบอร์มือถือนะครับ พี่น้อง FC ตอนนี้ก็ปลดบล็อกหมดแล้ว โทรมาหาแล้วครับตอนนี้ แล้วพี่น้องคิดยังไงครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ใครเป็นคนบงการครับ ใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังครับ นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ เขาก็ขายของขายผ้าขายอะไรของมันไปนะครับ พี่น้อง FC นะ ตอนนี้ว้ายิ่งมีกระแสดังเข้าไปอีกบัดนี้ อ๋อ ยิ่งโทรมาอีกนะ มันก็บอกว่ามันมีแม่อยู่ มีแม่คนที่สองเนาะที่อยู่ต่างประเทศ ให้คำแนะนำก่อนที่จะเซ็นสัญญา วิดีโอคอลหา การเซ็นสัญญาเป็นยังไง เราเซ็นสัญญาแล้ว เขาก็จะมีข้อตกลงกันเนาะ นางเอกนี่ผมไม่ขอเอาของแร่นะ ไม่เอาขอของดำนะ ผมไม่เอาเลย ผมคลำนะ ผมหลาบแล้ว <laughs> ผมเข็ดแล้ว ผมไม่เอาของดำนะนางเอก ผมไม่เอานะ ดำๆ ไม่เอาเลย <laughs> บ่เอา บ่เอา ผมหลาบแล้ว เกือบตาย <laughs> เกือบตายยัง เกือบตายย้อนของดำนี่ละ <laughs> ผมหลาบแล้ว ผมเจอแล้วครับ บ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว ของดำ บ่เอาแล้ว ผมเจอแล้ว ผมหลาบแล้ว ผมเข็ดแล้ว เกือบตายทีนึงแล้วเด้อครับ <laughs> ก็จะมีข้อตกลงกันไว้ แม่ที่อยู่ต่างประเทศก็รับรู้ด้วยได้บัดนี่ วิดีโอคอลหาด้วยได้บัดนี่ มันเป็นจังซั่นเด้อ พี่น้อง FC มันไม่ได้ทำด้วยพลการได มีคนรับรู้ด้วยนะ ไม่ใช่มันทำโดยพลการ มันก็ยังฉลาดอยู่นะ โอ้ย ไปเซ็นทั่วทีปทั่วแดนไม่ได้ได ก็ยังปรึกษาคนนั้นคนนี้ เป็นยังไงแม่นี่ นี่เขาให้ผมเซ็นสัญญาเนี่ยนี่ ลองฟังกับผมด้วย นี่ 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 สัญญามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ รายได้จะแบ่งกันเท่ากี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่น้อง มีข้อตกลงกันใช่ไหมล่ะ นะครับ ก่อนที่จะทำนงทำหนัง เหลี่ยมฉลาดปูทางให้ลูก ว้าย ไม่ปูทางได้ยังไงครับ เหย้าเอาเงินแล้วครับ พี่น้อง FC นะ จะไม่ปูทางยังไงนะ นะครับนะ นี่แหละ เขาไม่ได้ทำโดยพลการนะ เขายังมีไหวพริบปฏิภาณอยู่ นะ จะมาหลอกกูหรือเปล่า ไปเซ็นทั่วทีปทั่วแดนหรือเปล่า มันจะเป็นแบบนั้นได้นะครับ พี่น้อง FC นะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> นี่ไงครับ นี่ไง นี่ไงครับ ว้า ยิ่งได้เป็นดารา ยิ่งได้เป็นพระเอกบัดนี้ โอ้ย นะครับ สื่อต่างประเทศอีกทีนี้ ดาราฮอลลีวูดอีกบัดนี้ ว้าว โอ้ย ครับบัดนี้
ลูกโทรหาพ่อมึงเดี๋ยวนี้ เออโทรหาพ่อมึงมึงนู่ <laughs> โทรหาพ่อมึงเดี๋ยวนี้ มันเป็นพระเอกแล้วเด้อพ่อมึง
<laughs> เอาลูกก็ดิ้นตายโทรหาพ่อบัดนี้เอาเมื่อก่อนเอาปิด บล็อกทุกช่องทางครับนะเออมันจะอีดูชาติมันเนี่ยนะลูกก็ได้เราเป็นไห้เป็นหื้นโพดนะครับ พี่น้อง FC นะ เออมันก็เป็นไห้เป็นหื้นโพดนั่นน่ะเนาะแม่นบ่ เป็นจังไดยังไปสร้างไปเกลียดพ่อเนาะอ๋อนะ